สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Dam story มื้อนี้ดำจะมาเฮ็ดคลิป รีแอคชั่น อีกแล้ว เป็นคลิป รีแอคชั่น ของวง BLACKPINK เนาะ BLACKPINK เขาจะออกเพลงมาใหม่แล้วชื่อเพลงว่า Lovesick Girl Lovesick Girl แปลว่าหยังบ่ฮู้เนาะดำบ่เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> อ่ะเพลงนี้ก็ออกมาแล้วเนาะสองซึ่งเพลงนี้มันก็ออกมาได้สองมื้อแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ฮั่นยอดวิวแปดสิบห้าล้านแล้วทุกคนแปดสิบห้าล้านบ่รอช้าเนาะเราไปเบิ่งกันเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปเบิ่งทุกคนกรุณากดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามทางช่อง YouTube ดำเด้อช่อง YouTube ดำเมนชื่อว่า Dam story คือกันเนาะเดี๋ยวนี้ผู้ติดตามกะร้อยหนึ่งร้อยคนเฮาสิก้าวไปสู่ หนึ่งพัน คนด้วยกัน ทุกคนกดติดตามให้ดำเลยเด้อ <laughs> เนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเฮาไปเบิ่งกันเลย ว่ามันน่ะสิม่วนหรือว่าสิเฟลแบบจั่งใดมาเบิ่งกันเลย
영원한 밤 창 없는 방에 우릴 가둔 love.
ว้าว เจนี่
What can we say? 매번 아파도 외치는 love. 다치고 망가져도 나 뭘 믿고 버 티는 거야.
ลิซ่า
어차피 떠나면 상처 투성 인 채로 미워하게 될걸.
อยู่ในไผวะ
끝장을 보기 전 끝 낼 순 없어.
ขนลุกขนลุกขนลุก
이 아 픔을 기다린 것처럼 아마 다 잠깐일지도 몰라.
ขนลุกแล้ว จีซ
우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까?
ู
But I don't care, do it over and over. 내 세상 속에 너만 있으면 돼.
โรเซ่
We are the lovesick girls. 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls.
ว้าว
이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. But why we still looking for love? No love letters, no X and O's, no love, never my exes, no, no diamond rings that's set in stone.
ว้าว ขนลุกแล้ว ขนลุกแล้ว
To the left, better left alone. Didn't wanna be a princess, I'm priceless. A prince not even on my list.
เจนนี่อ๋อเป็นนางพยาบาล
Love is a drug that I quit.
อีก
No doctor could help when I'm lost. 아마 다 잠깐일지도 몰라. 우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까?
บ่เห็นหน้าอัน
불 안한 내 눈 빛 속에 널 담
ผู้ชายเนาะ <laughs> อยากเห็นหน้าดิ
아 아프더라도 너만 있으면 We are the lovesick girls. 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. But why we still looking for love? 사랑은 slipping and falling. 사랑은 killing your darling.
อุ้ยให้
아프다 아물면 또 찾아오는 이 겁없는 떨림. 들리지 않아 what you say. 이 아픔이 난 행복해. 나를 불쌍해하는 네가 내 눈엔 더 불쌍해.
ว้าว
네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. Lovesick girls. 모두 결국 떠나가고 내 눈물이 무뎌져도 아프고 또 아파도 But we're still looking for love.
Love Lovesick Girl ทุกคน เว้าหยังบ่ออกเลยปะนี้ เยี่ยม เยี่ยมอีหลีเนาะ บ่มีแนวสิเว้าเลยบัดนี้ จะเว้าแบบใดวะ เว้าแบบใดดีวะทุกคน มันดีไปหมดเลย ขนลุก เบิ่งคลิปแต่ละคลิปขนบ่ลุก เบิ่งคลิปนี้ขนลุกทุกคน ขนลุกแท้ๆเออ มันเป็นสไตล์ใหม่ของ BLACKPINK เนาะ มันจะเป็นแบบแนวหวานๆเนาะ คลิปนี้มันจะออกแนวสไตล์แบบหวานๆ มันมันจะแตกต่างจากอันแต่ละคลิปเนาะ เพราะว่าแต่ละคลิปมันจะเป็นแบบแข็งแกร่งแข็งแรงเนาะ อันนี้มันเป็นแบบสไตล์หวานๆแบบอยากคล้ายๆกับเพลงอัน เพลงเขาเจ้าออกมาก่อนอันนี้นะ ทุกคนมัน perfect บ่ผิดหวังอีกแล้วเนาะสำหรับ BLACKPINK ออกมาเพลงแต่ละเพลงนั้นดังทุกเพลงเลย โอ้ย เว้าหยังบ่ออกเลยทุกคน ซึ่งดำก็ได้ react เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ และใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปเลยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของดำเนาะ มื้อนี้ดำลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี
Two eight three, two eight three, let me see.